พอมาถึงบ้านวันแรกก็พากันเข้าสวนกันเลยทีเดียว แล้วก็นี่สมาชิกใหม่ของสวนเรา เจ้าจูมงกับเจ้าโมเด้ง เป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาเลี้ยงมาคอยเฝ้าสวนนะจ๊ะ นี่นะคะหน้าตาน่ารักเชียว ชอบสงสัย ขี้เล่น พอคุณแปลกหน้าเข้ามาก็กลางคืนก็ถือว่าเห่าใช้ได้เลย นะฮะมีเจ้าจูมง มีเจ้าหมูเด้ง หมาสองตัวนี้เพิ่ง จะมาแทนเจ้ากิมกิเพิ่งได้ จากสวนเราไปแล้ว นี่คือสมาชิกใหม่ของเรา พอเจอหน้ากันครั้งแรกก็ทำหน้างงงงกันเลยทีเดียว นี่ฮะ ก็ทำหน้างงงพอ เสร็จแล้วเราก็มาดูทุเรียนที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่สวนนะฮะ นี่ก็เป็นส้มโอพันธุ์ทองดี อันนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไป ช่วงหนึ่ง ส่วนนี้ก็ ทุเรียนเริ่มออกดอกแล้วครับ ออกตาดอกค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็หมอนทอง ที่ปลูกไว้ต้นแรกๆ อันนี้ก็เป็นก้าส้มโอที่ เป็นกิ่งชำที่ลูกค้าสั่งไว้นะจ๊ะ นี่ก็มีเจ้าของกันทั้งหมดแล้ว ครับ มีทั้ง ทองดีแล้วก็ขาวแตงกวา ตัวกิ่งชำก็น่าจะทำได้เพียงเท่านี้ครับปีนี้ ทำได้จำนวนน้อย ครับ อันนี้ก็เป็น ขาวแตงกวาครับส้มโอสำหรับส้มโอ นี่ฮะก็จะแบ่งแยกไว้ชัดเจนเลยทีเดียว ส่วน ต้นนี้ก็จะเป็น พันธุ์ทองดีก็ รสชาติอร่อยหวานชุ่มมาก ส่วนในสวนก็จะมีทั้ง ไก่ ทั้งเป็ดไก่นะจ๊ะนี่ไว้เลี้ยงไว้ บริโภคภายในสวนของเรา ครับกำลังขยายพันธุ์เยอะมากช่วงนี้ เด็กๆก็ไปแล้วครับ อยากจะไป ดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ เมื่อปีที่แล้วก็กาทุเรียนมาปลูก ในร่องระหว่าง ส้มโอก็ ประมาณ 50 ต้นโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียว นี่ฮะ บางต้นสูง น่าจะเกิน 2 เมตรด้วยซ้ำนะฮะ นี่ก็ระบบน้ำก็วางเรียบร้อย ข้าวหอมก็ มารับอากาศเย็นๆนี่ฮะต้นนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว สูงน่าจะเกิน 2 เมตรแล้วครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ ก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนมาอีกด้านหนึ่งก็จะปลูกนาไว้ครับ อันนี้คืองาขี้ม้อนนะครับ กลิ่นเขาจะหอมมาก นี่แล้วก็แนวของต้นส้มโอ แต่ทุเรียนที่ปลูกแซมไว้ระหว่างกลางสวน นี่นะฮะ สภาพสวนโดยรวม อันนี้ก็ต้นค่อนข้างใหญ่แล้วปลูกไว้ น่าจะหลายสิบปีแล้วต้นส้มโอต้นนี้ ครับเก็บเกี่ยวผลผลิตมันยาวนานนี่ครับอันนี้ก็ ส้มโอที่ปล่อยทิ้งไว้ไม่สมบูรณ์รอตัดทิ้งนะครับ ส่วนที่ ลูกเพิ่งออกมาก็รอบำรุงให้เจริญเติบโตนี่ครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เก็บไว้กิ่งละ2ลูกนะครับลูกถึง2ลูกไม่เกิน3ลูกนะครับ3ลูกจะเยอะเกินไป นี่นะจ๊ะมาเฝ้าสวนมา ดูสวนกันนะจ้า พื้นที่ก็ค่อนข้างโล่งนะครับหญ้าไม่มีดูแลดีมากครับ นี่แวะมาดูไข่ไก่กันหน่อยโอ้โห ไข่ไก่เล็กนะครับอันนี้ไข่เล็ก นี่ก็เป็นส้มโอที่เพิ่งตัดมาได้นะครับเพื่อจะเตรียม นำกลับมาด้วย คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ